โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะ ผมนุกนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่แบบผมลงทุนที่สุดแล้วนะฮะผมที่จะนำของชิ้นนี้มารีวิวนะฮะ คือจะบอกว่าตั้งแต่เด็กมาเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมได้ดูไรเดอร์มาใช่ไหมผมมีความฝันอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือผมอยากจะซื้อรถมอไซค์แบบไรเดอร์มาขับ เห็นแล้วมันเท่แบบมอไซค์ทรงวิบากเงี้ยแบบ ซี บี อาร์ เงี้ยคือแบบเห็นแล้วอยากได้มากนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้มีโอกาสที่ได้ออกรถมอไซค์มาเป็นของตัวเองแล้วนะฮะหลังจากที่ได้ซุ่มเก็บตังค์มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับผมในที่สุดผมก็สามารถซื้อรถมอเตอร์ไซค์ประจำตำแหน่งของตัวเองได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากคือแบบพอลองมานึกๆดูนะคือตั้งแต่ที่เก็บตังค์มาช่วงแรกๆเลย จนมาถึงตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบลำบากมาแบบยาวนานมากจริงๆ และในที่สุดผมก็สามารถทำความฝันของผมให้เป็นจริงได้แล้วนะฮะโอเค ไปดูรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมซื้อมากันเลยดีกว่านะฮะวาร์ปฟิว ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะกับมอไซค์ที่ผมใช้ระยะเวลาเก็บตังค์มาเนิ่นนานนะครับผมก็ดูจากลวดลายที่ผมไปแต่งมาเนาะนะครับผมก็ราคาก็เกือบล้านอยู่นะฮะเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นมุกแบบนี้ได้นะครับผมอะไรวะเนี่ย ก็โอเคเรามาเริ่มกันแบบจริงๆจังๆกันเลยดีกว่าเนาะนะครับผมก็หลังจากที่ตะกี้เล่นมุกบ้าอะไรไปก็ไม่รู้อะเออนะก็อย่าได้ไปเชื่อกันเนาะนะครับผมว่ามันเป็นมอไซค์จริงๆอะเออนะนะฮะสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะก็คือเจ้าตัวที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนั่นก็คืออ่า Wonder Ride Book Diago Speedy นั่นเองนะครับผมก็จะบอกว่ามันเป็น gimmick item แปลงร่างของ Mask Rider Saber เนาะที่มันสามารถเปลี่ยนร่างเป็นรถมอไซค์ได้นั่นเองนะฮะก็จะบอกว่าไอ้ลูกเล่นของกิมมิคแปลงร่างที่มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นรถมอไซค์ได้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่อะไรอะอ่าไกมุไหมน่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไกมูนะที่เป็นแบบล็อกซีดใช่ไหมก็เป็นอ่าซากุระฮอริเคนของไกมุนะครับผมแล้วก็ไอตัวรถกุหลาบของบารอนนั่นแหละที่มันเป็นล็อกซีดมาแล้วมันสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์มาได้นะฮะผมแล้วตั้งแต่ไกมุมาเนี่ยนะครับผมบันไดก็เหมือนแบบเห็นเส้นทางการขายแบบใหม่เนาะนะครับผมก็แบบทำแบบ gimmick item แปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์ที่เป็นแบบสามารถเปลี่ยนร่างเป็นรถมอไซค์ได้มาขายแบบรัวๆเลยยกเว้นของ Drive Ghost แล้วก็ Ex-Aid นะนะครับผมก็แบบเออไกมุ บิว จีโอ Zero One ก็มาจนถึงเซเบอร์เนี่ยก็มีแบบไอ้กิมมิคเปลี่ยนร่างเป็นรถมอไซค์ได้โผล่ออกมาขายนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวหนังสือเนาะหนังสือมอไซค์นั่นเองนะฮะนี่ก็จะเป็น detail เนาะก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น Diago Speedy อะไรก็ว่ากันไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปรถมอไซค์ของเซเบอร์นะครับผมพอหันข้างมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบมีอะไรไม่รู้แบบลกลุงลังนะครับผมก็มีล้ออะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นนะฮะเพื่อให้มันสามารถแปลงร่างเป็นรถมอไซค์ได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกด้านข้างนึงดูจะเป็นหนังสือแต่มันก็ไม่ใช่หนังสืออะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมก็เออนะก็ช่างมันเขาพยายามทำให้มันออกมาเป็นแบบหนังสือปนกับรถมอไซค์ได้เนาะนะครับผมทำได้แค่นี้ก็น่าจะถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็มาดูตรงด้านหลังนะครับผมก็จะบอกว่าด้านหลังเนี่ยก็อ่าไม่ได้แตกต่างจาก Wonder Ride Book ทั่วไปเลยจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ก็จะมี Read Mark เอาไว้ใช้สำหรับอ่าสแกนเล่นท่าไม้ตายอะไรก็ว่ากันไปเนาะตรงนี้ก็จะมีปุ่มเล่นเสียงอยู่นะครับผมก็ลองจิ้มดูนะ น่ะนะครับผมก็จะเป็นแบบ Diago Speedy หลังจากนั้นก็มีเสียงแบบแงนรถอะเออวึ้นวึ้นอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ลองจิ้มดูอีกสักทีหนึ่ง โอเคในโหมดนี้มีแค่สองเสียงนะก่อนอื่นนะครับผมให้เราทำการเปิดฝาหนังสือออกมาโดยการจิ้มปุ่มนี้แบบนี้ ก็โอเคหลังจากที่เราทำการกางฝาแล้วก็ฟังเพลงของมันมาตะกี้แล้วนะนะครับผมเราก็ทำการแปลงร่างต่อเลยนะฮะโดยการเปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับผม แง้มออกมาแบบนี้อึ๊บ เห็นไหมตรงนี้มันจะแง้มได้นะ แบบนี้ชื้อปึ๊บเราก็จะเห็นว่าล้อมันก็จะโผล่มาแล้วนั่นเองนะครับผมจากนั้นให้เราทำการแงะด้านล่างออกมานะครับผมลองแงะดูนะชึบ แบบนี้ ตึ๊บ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  ปึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จะเป็นตัวโมเดลรถเนาะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกระดกก้นของน้องให้ขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือตรงนี้เนาะตรงที่จะเหมือนแบบบังโคลนของรถเนี่ยนะฮะ มันสามารถแง้มขึ้นมาได้แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ส่วนตรงที่บิดตรงนี้เนี่ยนะครับผมให้เรากางออกมาแบบนี้อึ๊บ ชืบกางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นให้เราเชิดหน้าของน้องขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวิธีการแปลงร่างเป็นรถ Diago Speedy นั่นเองนะครับผมเย้ นี่จะเป็นตัว detail ด้านข้างเนาะนะครับผมก็ถือว่าดูสวยงามดีตามท้องเรื่องแต่เมื่อเราทำการหมุนมาดูอีกข้างหนึ่งชืบ แบบนี้จะเห็นได้ว่าเป็นแบบชิ้นส่วนของหนังสือเนาะมันก็จะมาแบบประกบกันอีกข้างหนึ่งแบบนี้เนาะมันก็จะดูเป็นแบบลวดลายก็ไม่ใช่เป็นแบบรถมอเตอร์ไซค์อะนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนขาตั้งเนาะนะครับผมสามารถตั้งรถได้นั่นเองนะฮะและเมื่อเราทำการเปลี่ยนร่างเป็นโหมดรถแล้วนะครับผมให้เราลองมาจิ้มปุ่มตรงนี้ดูนะฮะแบบนี้ นะครับผมจะเห็นได้ว่าเสียงตอนที่เป็นแบบ Wonder Ride Book เนี่ยได้เปลี่ยนเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งไปแล้วนั่นเองนะฮะลองจิ้มดูอีกรอบนึง ก็จะเห็นได้ว่าเสียงตอนที่เป็นแบบโหมดรถมอไซค์เนี่ยก็จะมีเสียงใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนาะจะมีตัวอักขระสลักเอาไว้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นซับกำกับไว้ให้เนาะนะครับผมว่าไออักขระนี้เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับผม โอเคนะ โอเคไปต่อเดี๋ยวเราลองมาทำการให้ตัวเซเบอร์นี้ขี่มอไซค์กันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับผมให้เรานำมือของเซเบอร์ที่เหมือนกำลังจะจับอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยนะครับผมไปเสียบเข้ากับเจ้าตัวอ่าคันเร่งของรถมอไซค์ตรงนี้เนาะแบบนี้อึ๊บ ให้เรานำมือของพี่แกเนี่ยไปเสียบกับคันเร่งของรถมอไซค์ทั้งสองข้างนะฮะ อึ๊บ อ่าเรียบร้อยเราก็จะได้ท่ามาประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็จัดท่าเล็กๆน้อยๆให้แบบพี่แกดูเท่ๆหน่อยนะฮะประมาณนี้ ก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองนำเจ้าตัว Diago Speedy Wonder Ride Book เล่มนี้เนี่ยไปเล่นคู่กับเข็มขัดเซเค็งซอสไดรเวอร์ให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะก่อนที่จะไปดูนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผมก็โอเคไปดูกันเลยฮะวาบจ้าฟิว 必殺読破。ディアゴスピーディ必殺切りファイヤー。ディアゴスピーディ、うむうむ。習得一戦。ディアゴスピーディ、うむうむ。ディアゴスピーディ、うむうむ。習得二戦。ディアゴスピーディ、うむうむ。ディアゴスピーディ、うむうむ。ディアゴスピーディ、なるほどなるほど。習得参戦。必殺ドラゴンディアゴスピーディ必殺撃ファファファイヤー。必殺読破。ドラゴンエッジホックディアゴスピーディ。山属性の力を宿した強靭な剣がここに降臨。
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าตัว Wonder Ride Book Diago Speedy นี้นะฮะก็สำหรับผมที่เคยลองจับอ่า gimmick item ที่ไว้ใช้สำหรับแปลงร่างเป็นรถแบบนี้ครั้งแรกเนาะนะครับผมย้ำว่าครั้งแรกนะก็ในส่วนที่แบบแปลงร่างเป็นรถได้เนี่ยนะครับผมก็มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะต้องเป็นแบบทำให้ดูเป็นหนังสือนะฮะทำให้ดูเป็นหนังสือแล้วก็ทำให้ดูเป็นรถให้ได้พอแบบกางออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยสมส่วนอย่างที่ว่าไปนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยพอแบบกางออกมาแล้วนะพอเอาเซเบอร์มาขี่บนรถดูแล้วเนี่ยคือมันดูเป็นแบบอะไรที่ดูแบบเท่มากนะฮะคือสำหรับผมคือเป็นแบบเท่มากจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงเนาะนะฮะก็สามารถลองมาเม้นแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันได้ตรงด้านล่างคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากมายแล้วนะครับผมก็เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเลยแล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปฮะเจอกันจ้าวาร์ปฟิว